ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมครับมาจนได้นะครับกลุ่มอาชีวะช่วยชาติก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มอาชีวะช่วยชาติแต่วันพรุ่งนี้บ่ายสองเขาจะไปนัดรวมตัวกันเขาไม่ให้ใช้คำว่าชุมนุม เขาใช้คำว่าเขาจะไปแถลงการที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนบ่าย2 โมง จากกลุ่มอาชีวะช่วยชาติเขาสร้างเป็นแบนเนอร์ใหม่คุณผู้ชมครับ เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน เดี๋ยวให้ดูแบนเนอร์สีเหลืองของเขานะครับแล้วก็มีการชู3นิ้วด้วยเป็นการชู3นิ้วที่ ไม่เหมือนกับ3นิ้วของกลุ่มนิสิตนักศึกษา เดี๋ยวดูนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมครับ3นิ้วของเขาก็คือนิ้วแรกชาตินิ้วที่2ศาสนาและนิ้วที่3ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เขาบอกว่าอาชีวะปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ จะนัดออกแถลงการเพื่อปกป้อง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลาบ่าย2 โมงของวันพรุ่งนี้หรือวันที่30กรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย เพิ่งแถลงภายหลังการประชุมครม.ว่าตอนนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายที่จะออกมาทีหลังเนี่ยนะครับว่าต้องระมัดระวังเพราะไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้ากลัวว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยจะหมุนย้อนกลับไปเหมือนในอดีตที่มีสองม็อบลงถนน แล้วก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันจนนำไปสู่การเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บล้มตายเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมาก พลเอกประยุทธ์แจ้งออกมาแบบนี้ นี่ฮะ ส่วนภาพนี้หยุดไว้ก่อนภาพนี้หยุดไว้ก่อน เราถึงใช้ข้อมูลไงครับว่าแฉ เจอแฉก็ไม่หวั่นอาชีวะปกป้องสถาบันนัดแถลงการอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภาพนี้มันมาได้ยังไง คือในเพจของกลุ่ม อาชีวะช่วยชาติเนี่ยนะครับตอนแรกเขาขึ้นเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยก็ตาดีเหลือเกินนะครับเอาเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นเนี่ยไปตรวจสอบ แล้วไปพบว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์ดังกล่าวเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของก็คือคนที่ชื่อว่าดนัยทิพยาน หรือว่าดนัยนาควานิชนี่ฮะ ทีนี้มันไปเจอข้อมูลไงว่าเขาเคยเป็นผู้สมัครสสของพรรครวมพลังประชาชาติไทย ซึ่งอดีตเคยมีหม่อมเต่าเป็นหัวหน้าพรรคและมีคุณสุเทพเป็นผู้ก่อตั้งพรรคคนสำคัญ คนก็เลยมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะอันนี้จะใช่กลุ่มอาชีวะช่วยชาติจริงหรือเปล่า หรือเป็นอดีตผู้สมัครสสจากรวมพลังประชาชาติไทย แล้วเขามีอายุเท่าไหร่ถึงมาเรียกตัวเองว่าเป็นอาชีวะช่วยชาติยังเรียนอาชีวะอยู่หรือยังไง เนี่ยครับคุณผู้ชมครับต่างฝ่ายก็ต่างงัดข้อมูลมาโจมตีต่อสู้กัน อย่างหนักหน่วง แม้จะเป็นการงัดข้อมูลมาโจมตีนะครับแต่ถ้าพยายามมองเป็นเรื่องที่ดีก็เป็นการสู้กันด้วยข้อมูล ไม่หยาบคายไม่ก้าวร้าวไม่นำไปสู่การใช้ความรุนแรงทั้งความคิดคำพูดและการกระทำ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยววันพรุ่งนี้รอดู ว่ากลุ่มอาชีวะช่วยชาติหรือว่าอาชีวะปกป้องสถาบันเนี่ย เขาจะออกมาเนี่ยนะครับทรงไหน แบบไหน อย่างไร แต่เขาบอกว่าเขาจะมาแถลงการเพื่อปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์ เห็นไหมฮะ เจอแฉก็จะออก นายกออกมาแถลงบอกว่าไม่อยากให้ออกมาทั้งสองฝ่าย ก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเลิกนะครับ จะยังลุยกันต่อไป นี่คือกลุ่ม อาชีวะปกป้องสถาบันนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ